สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอีกแล้วนะครับในดับเบิลนะครับวันนี้นะครับก็ผมได้มีโอกาสมาอัดคลิปวันพีซสักทีเนี่ยนะคือผมเนี่ยไม่ได้เข้าวันพีซมาประมาณสัก3วัน2-3วันแล้วนะครับนะแล้วก็ไม่ได้อัดคอนเทนต์วันพีซลงช่องมาโอ้น่าจะนานแล้วนะครับนะเกือบ2อาทิตย์ได้แล้วมั้งนะครับนะก็คือช่วงนี้เนี่ยผมแบบว่าไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะมาเล่นเก็บพวก quest รายวันวันพีซสักเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะงานยุ่งนะครับนะแล้วก็ จากคอนเทนต์ที่ผมว่าจะปั้น30วันใช่ไหมผมตอนแรกกับผมปั้นในรหัสจินไปแล้ว15วันใช่ไหมแล้วทีนี้รหัสจินเนี่ยมันมีตัว EX อยู่2ตัวนะครับนะผมก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะปั้นตัวอะไรต่อนะครับนะผมก็เลยขออนุญาตเปลี่ยน ID ที่จะปั้นใน30วันนี้เป็น ID แมวผีแล้วกันนะครับนะเพราะว่าตัวละครใน ID นี้เนี่ยที่ผมได้มาจากท่านผู้ชมที่เขาให้ผมมาเนี่ยคือมันมีตัว EX ประมาณ5ตัวนะครับนะมีไคโดใช่ไหมมีไคโดโรเจอร์แล้วก็มียามาโตะวิ่งธรรมดาแล้วก็ยามาโตะไฮบริดกับแชงค์นะครับนะรวมเป็น5ตัวนะครับนะคือมันมีตัวให้ปั้นเยอะนะครับนะผมก็เลยรู้สึกว่าจะเอารหัสนี้แหละมาเล่นยาวๆแทนรหัส DX จินแต่รหัส DX จินผมก็ยังอยู่นะครับนะก็เดี๋ยวจะเอาไว้เล่นเรื่อยๆแล้วกันนะครับนะถ้ามีเวลาเล่นนะครับนะตอนนี้มี challenge มานะครับนะคือมันมานานแล้วนะครับนะเป็น challenge fight 8นะครับแล้วก็มีตัวใหม่มานะครับอย่างโคบี้นะครับนะตัวนี้ก็เป็นสายหมัดสีดำนะไม่ได้ดูรีวิวเลยนะครับนะว่ามันเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับนะแล้วก็พวกตัวละคร legend พวกนี้นะเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปกันคาตาคุริ มีตัวไหนบ้างนะเอาเลลี่ไปเลยกันดีกว่านะครับนะคือคาตาคุริมันไม่ได้ปั้นไงคาตาคุริผมอัพแค่เวล100นะแต่ไม่ได้ปั้นนะเอาเลลี่ไปแล้วกันนะครับ fight 8ก็มี boost คะแนน boost 80นะครับนะแล้วก็เขาให้เก็บเท่าไหร่เขาให้เก็บ 50,000อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่น fight 8เก็บให้ถึง 50,000 เลยแล้วกันนะโดยเอาจาบานี่แหละแบกนะครับนะคือตัวแบบจาบานี่ <laughs> legend โนหนึ่งในนี้แน่นอนนะผมรู้สึกว่าจาบานี่น่าจะโนหนึ่งในพวกตัว legend ที่เขาให้เล่นเนี่ยนะคือจาบานี่ผมว่าน่าจะโนหนึ่งแล้วนะครับนะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปกดเริ่มเก็บ challenge fight 8กันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ก็เหลือเท่าไหร่เหลืออีก10เท่าไหร่13 ชั่วโมงนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมเล่นเก็บรอบเนี้ยคลิปเนี้ยคลิปเดียวจบ 50,000 คะแนนแน่นอนนะครับไป let's go มาครับเป็น stage ชายหาดนะครับนะ fight 8รอบนี้ก็มีแต่ stage ชายหาดเลยแหละนะครับนะอ่ะดูเหมือนว่าเราจะ เจอแบบพวกน่าจะ bot นะเกมนี้นะครับนะดูจากฝั่งตรงข้ามนะแต่ทีมเราน่าจะคนนะครับนะมีโคบี้ด้วยนะครับนะโคบี้นี่น่าจะเป็นตัว legend นะครับ <laughs> ไม่น่าถึงขั้น EX นะแต่ผมก็ไม่ได้ไปดูพวกรีวิวหรือว่าเข้าไปดูกดดูกาชาอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับนะ รอบนี้น่าจะ bot นะครับนะน่าจะเก็บแบบเก็บแต้มแบบง่ายๆนะโอเค ฝั่งนู้นก็ bot ครับเราก็ดูการเตะ bot ไปพลางๆแล้วกันนะครับนะมาครับ30,000ชนะแน่นอนไหน bot ศพแรกจะเป็นของใคร ตัวแรกจะเป็นของใครผมขอ skill เดียวพอผมว่าอ่ะเดินเฉียงมาอย่างนี้แล้วก็ skill เดียวไปเรียบร้อยโอ้โห3 kill ภายในเวลาอันสั้นเอากราฟหลบได้โดนไป ตายไหมไม่ตายอ่ะลุกขึ้นมาครับรอเขาลุกขึ้นมาฮึบหลบแน่ตบอ่ะเขาเอาไปไม่เป็นไรฮะ skill 2เราจะรี cooldown ไหนยังไงโอ้โหดีเดียวเดี้ยงเลยอ่ะรอเขาลุกขึ้นมา ไฮโดลุกขึ้นมา เอาไปหนึ่งดอกโอ้โหนี่ไงโดนยิงสวนมาเกือบหลับแต่กลับมาได้อีกที ขยี้หัวใจแล้วโลโคกันเข้าไปได้คิวมาตัวหนึ่งฮะสวยๆรอเขาลุกรอเขาลุกลุกขึ้นมาแล้วก็เตะปาดสวนเข้าไปได้อีกหนึ่งตัวเอ้ยได้2ตัวเลยว่ะสวยๆครับเฮ้ยยืนสบายเกินไปแล้วโอเคเราได้มาตัวหนึ่ง2ตัวสิกราฟลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมา เตะง้างรอไว้เลยโอ้โหแล้วมันหลบได้หลบคืนฟันต่อโอเคแจ็คเกอร์ได้ครับมาหนวดขาวยังไงผมมีโล่โอเคครับโอ้โหเกมนี้โคตรโคตรไวนะครับนะ30,000ไวมากนะครับเราฆ่าไป9ตัวนะได้ 9,000 คะแนนนะครับ MVP ด้วยเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าเราจะได้แต้มสักกี่แต้มกันเชียวโอ้หมื่นแต้มว่ะโอ้โหเกมนี้นะถ้าจะเจอบอทสัก5เกมนี่เรียบร้อยครับคลิปนี้จบโคตรไวนะครับ มาครับโอ้โหก็ stage เดิมเลยนะครับนะ stage ชายหาดนะแต่ไม่รู้ว่าเราจะเจอบอทหรือเปล่า เรียบร้อยบอทครับ <laughs> อีกเกมก็10,000แต้มชิวๆนะเกมนี้น่าจะเก็บแต้มกันแบบรวดเร็วอีกเช่นเคยเนี่ยเพราะว่าเจอบอทนะครับนะคือบางทีเนี่ยผมก็ไม่ได้แน่ใจ 100% หรอกนะครับว่าบางคนเนี่ยเขาจะเอาตัวมาหรือเปล่าคือถ้าเห็นหน้าแค่ตัวละครเนี่ยอาจจะยังไม่ชัวร์นะแต่ต้องดูเนี่ย หน้าเหรียญนะครับกับหน้าค่าพลังเนี่ยคือถ้าไม่มีเหรียญค่าพลังน้อยเนี่ยก็ชัดแล้วครับว่าบอทนะครับนะ แต่ถ้าเขาเอาตัวแปลกๆมาอย่างเช่นเอากราฟมาหรือว่าเอาคาตาคุริมาอะไรเงี้ยคาตาคุริแดงนะไม่ใช่คาตาคุริโลเขียวนะ <laughs> ก็สันนิษฐานไปว่าเขาอาจจะเป็นคนอยู่ถ้าเขาใส่ลงใส่เหรียญมาจะเต็มบูธ2เลยคือคนแน่นอนนะแต่ถ้าไม่มีบูธไม่มีเหรียญเนี่ยเรียบร้อยครับบอทนะครับ ready ไปครับ มันเดินมาลายเดียวกันแน่นอนครับ รอเดินมาอีกสักนิดชีวิตจิตแจ่มใสยังไงโอ้โหมันหลบได้หมดเลยเฮ้ยทำไมบอทเขาฉลาดฉลาดโหลเรียบร้อยโอ้โห3ตัวอิ่มๆฮะ เราได้มากี่ kill เนี่ย5,000แต้มคนเดียวเลยเหรออุ้ยโอ้โหเราโดนตีโล่หายเลยแต่ไม่เป็นไรเราง้างต่อง้างต่อไม่รอแล้วนะเรียบร้อยโอ้โหมันหลบได้อึ๊บ อ่ะเขาก็มีน้ำยาบอทเขาก็มีน้ำยาฟันอุ้ยจะตายแล้วเอ้ย <laughs> ไม่ธรรมดาอึ๊บหลบ skill 2จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายจริงแล้วเนี่ยตายจริงแล้วเนี่ยฮึบหลบเข้าไป เรียบร้อย <laughs> โอ้ยผมโดนบอทฆ่าว่ะ <laughs> เฮ้ยอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าบอทหรือเปล่านะแต่ก็ไม่ช่างมันแล้วกันนะครับนะ อ่ะฟันเข้าไปได้สักคิวไหมไม่ได้ปะ หลบตั้งเคาน์เตอร์ ฟันสวนฟันสวนเป็นยังไงวะ ตีโอเคได้มา1 kill ฮะ ตอนนี้เรายังฆ่าเยอะอยู่ตายยังตายแล้วแหละโอเค skill dodge หลบแบบตึงๆ dodge หลบแบบตึงๆเรียบร้อยโดนไปหนึ่งตัว คิริมอนขอโอ้โหไม่ได้วะไม่ทันวะเขาล้มไปก่อน เราลุกขึ้นมาแล้วก็ skill ชึบฟึบหลบโอ้โหไอ้ปืนใหญ่มันช้า ฟันฟันฟันโอ้โหตีไม่เข้าเลยเรลี่เราฟันอีกขอคิวหน่อยไม่ตายเลยวะเราแม่งฟันเบาเกินนะครับ หลบเข้าไปหนึ่งทีฟันฟันฟันได้ยังได้ยังฮึบตั้งเคาน์เตอร์ฟันสวนไม่ได้วะ ฟันฟันโอเคโอเคได้มาหนึ่งตัว กว่าจะได้ยากเย็นแสนเข็ญถ้าเป็นจาบานี่เตะเอาเตะเอา ถ้าเป็นลิลลี่นี่กว่าจะได้เอ้าสวัสดีครับกราฟเดินตามกันอย่างนี้แอบชอบกันหรือเปล่าฟัน แม่งเลือดไม่ลดเลย <laughs> มันเลือดไม่ลดเลยสวยครับ มาอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเกมจะจบอีกตัวเดียวเกมจะจบแล้วอีกตัวเดียว <laughs> อีกตัวเดียวครับคาตาคุริอึ๊บ ฟันโอ้โหนี่ไงโดนสวดหน้าแหกเรียบร้อยสวยครับ 30,000 ต่อ 9,000 นะฮะเกมนี้เราน่าจะไม่ได้แต้มเยอะนะเพราะว่าบรูคฆ่าไปเยอะพอตัวนะครับไหนมาดูคะแนนหน่อยซิว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่โอ้ได้ 11,000 อยู่ดีว่ะโอเคท่านผู้ชมอีก3เกมนี้ก็ 50,000 แล้วนะฮะถ้าเราชนะ3เกมรวดนะครับนะคือเต็ม 50,000 แน่นอนนะครับมาครับโอเครอบนี้น่าจะรอบที่3แล้วนะครับนะไหนดูฝั่งนู้นหน่อยสิอ่ะโอเคไม่รู้เหมือนกันนะครับนะแต่น่าจะมีไม่รู้ว่ามีบอทไหมแต่ต้องรอดูในเกมนะแต่ทีมเรานี่มีจาบาฮะ โอเคจาบานี่ก็ตัวปั๊มคะแนนนะครับ <laughs> เตะเป็นตายนะครับเตะเป็นตายใครปั้นเวล100มาบอกเลยว่า challenge นี้เก็บโคตรไวนะครับนะ อ่ะเรา 60,000 นะครับ โอเคเราใส่เหรียญลูฟี่มา2เหรียญนะครับเป็นลูฟี่วาโนะเนาะ2ตัวนะครับ ฝั่งโน้นไม่มีเหรียญมาเรียบร้อยครับบอทแน่นอน <laughs> แต่ถ้าเขาเดินรวมกลุ่มมาเนี่ยเราต้อง skill ดักไกลๆหน่อยนะไม่งั้นถ้าดักไกลๆเดี๋ยวบอทมันรู้นะครับมันจะหลบเหมือนเกมเมื่อกี้นะครับเราจะเสีย skill ฟรีนะครับมันจะช้านะครับ เนี่ยสักระยะเนี้ยเตะได้แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วผมได้ไง เหลือโรบี้อีกตัวนึง เรียบร้อยเราเก็บหมดครับอ่ะเรา skill จะได้ละรอเขาลุกขึ้นมาแล้วเราก็เตะดักเข้าไปเลยโอเค หายโลยังหายโลยัง หายโลยังวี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 หายโลแล้วโอเค ได้ไหมวะไม่รู้ <laughs> ดูไม่ทันเฮ้ยแบ็คคิโอรอมันลงรอมันลงรอมันลงแล้วเตะสวนเรียบร้อยโอ้ตอนนี้แต่ไอ้ควีนมันยังเป็นอมตะอยู่นะครับนะไม่ดิมันยังโดนขัดไม่ได้นะครับ ก็เลยโดนไปเด ก็เลยยังเตะไม่ได้เข้าใจไหม หลบ ฟันฟันแบ็คลาบูเลตยังไง skill หรอโอเครอ skill หนึ่งครับอุ้ยผมโดนสั่นสวยยังไงโอเคดีนะกระเด็นออก มาครับเรา skill หนึ่งสวน skill หนึ่งเข้าไปแล้วผมได้ใครเนี่ยอ๋อได้ควีนกับบุ๊กฮึบหลบเอาเตะไปหนึ่งทีโอ้โหไม่ทันมาโดนขา skill โอ้ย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  ฟันฟันมันไม่ล้มเลยเลยฮะโอเคสวยถือว่าเกมไวครับเราโอ้โห 9,000 แต้ม <laughs> เราฆ่าไป 9,000 นะครับ โอเคเราได้ MVP เรากดไลค์ให้สักหน่อยเราไปดูกันว่าแต้มเราจะได้ถึงหมื่นไหมผมว่าถึงหมื่นอยู่แล้วนะครับนะ ถึงหมื่นจริงด้วยนะครับนะเหลืออีก2เกมนะครับถ้าผมชนะก็ เก็บ 50,000 แบบชิวๆนะครับนะ มาแล้วเกมที่4นะครับนะเราต้องรอดูตัวฝั่งนู้นมีจาบราไหม มีคนหนึ่งแสดงว่าน่าจะมีคนอยู่นะครับนะ <laughs> ฝั่งเรามีโอ้โหมีจัสกับอาคาอินุ โอเคครับเกมนี้ไม่รู้ว่าจะเก็บไวหรือเปล่านะครับนะต้องรอดูหน้าโหลดนะครับนะทีมผม 60,000 นะครับไม่รู้ว่าฝั่งนู้นก็จะใส่ลงใส่เหรียญมาหรือเปล่าโอ้โหทีมเรามันไม่มีใครใส่เหรียญมาเลยเฮ้ย <laughs> โอ้โห ฝั่งนู้นเขา bot ปะเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับผมว่าเกมนี้ห้องนี้น่าจะมีแค่ผมคนโอ้โหโหลดโคตรไว <laughs> โอ้โหนี่มันผมแม่งปั๊มคะแนนคนเดียวเลยมา ชิวๆครับปั๊มคะแนน ยูโนปั๊มคะแนนเอาไปหนึ่งที เรียบร้อยครับเก็บหมดทีม โอ้โหห้องนี้มีผมคนเดียวมั้งเนี่ยที่เป็นคนเนี่ยน่าจะใช่นะครับนะนอกนั้นน่าจะ bot หมด ยังไงโอเด้งมันมาหาเราเลยโอ้โหนี่ไงโดนไปหนึ่งทีเอามาเรียงหน้าเข้ามาแล้วผมแจกจ่าย skill กันได้ทุกคน หลบไงจินเบย์อย่ามาโอ้โหกำลังจะบอกว่าอย่ามาง่าย ตีธรรมดาไปก่อนไป1 2 3โอเค รอเกิดฮึบ โอ้โหแล้วนี่ไงโดนจินเบย์เข้าไป เอามาครับเราต้องตั้ง skill ตั้ง skill ขอตั้งแนวนี้ขอตั้งแนวนี้โอ้โหจินเบย์มันขัดได้ขัดดีเว้ยเฮ้ย เอาจินเบย์เอาไปอยากได้เอาไปโอ้ไม่ได้ด้วยว่ะมันหลบได้ด้วยเตะสวนเข้าไปโอเค แนวนี้แหละแนวนี้เตะไปหนึ่งทีโอ้โหแม่งหลบได้ ผมก็มีโอเคจับกดเรียบร้อย <laughs> จบโคตรไวนะครับ 11,000 แต้มห้องนี้ก็มีแค่ผมคนเดียวเลยนะครับนะมาเก็บแต้มอ่ะกดไปให้หน่อย โอเคไปผมว่าน่าจะเกมนี้น่าจะได้แต้มเยอะอยู่นะครับน่าจะ10,000 up แน่นอนนะครับ อ่ะ10,000 up จริงด้วยนะครับนะ โอเคเหลือเกมนึงนะครับนะเราก็จะเก็บ challenge กันแบบโคตรไวนะครับนะ <laughs> มาครับรอบนี้รอบสุดท้ายไหนขอเจอคนสักหน่อยได้ไหม อันนี้น่าจะคนแน่นอนนะมีกาลูมี อะไรนะมันชื่ออะไรนะอุตะนะครับนะฝั่งเรามี bot ด้วยมั้งเนี่ยนะน่าจะมี bot ผสมกันไปนะครับนะ แต่ฝั่งนู้นเขาน่าจะมีคนอยู่นะครับนะเราต้องรอดูว่าเขาใส่ลงใส่เหรียญอัพ boost อะไรกันมาหรือเปล่าโอ้โหแล้วทีมผมแม่งไม่มีใครใส่ boost ใส่เหรียญอะไรมากันเลย <laughs> โอ้โหฝั่งนู้นไหนอุตะไม่ใส่เหรียญด้วยหรือว่าผมนี่จะเป็นคนเดียวในห้องนี้อีกแล้วเหรอ <laughs> อีกแล้วเหรอขอดูหน่อยดูเชิงอ่ะมันเดินมาอย่างนี้ก็เอาไปแจกจ่ายความเจ็บปวดเรียบร้อยเฮ้ยมีคนเดินหลบ มีตัวเดินหลบมาเดินหลบอะไรพี่มาเดินหลบทำไม อ่ะมา เดี๋ยวผมจะส่งพี่ไปเกิด โอ้โหแม่งหลบได้ไม่เป็นไร103ตัวนั้นมา103ตัวนั้น ยังไง skill สวดเข้าไปเรียบร้อยได้มาอีก2ตัว เอามาเอาเนปจูนเอาไปหนึ่งทีหลับฝันดีครับน้องมาครับรอ skill หนึ่งเราก็จะเต็มแล้วซัดเขาเต็มข้อ อะไรวะ เอาตีรอ skill 2มา skill 2แล้วตั้งแนว ดาน่าเข้ามาโอเค อีก7ตัวครับอีก7ตัวเอาเดินง่ายสบายอย่างนี้ก็ดีเลยดิเดินง่ายสบายอย่างนี้เกินไปหรือเปล่า มาครับ ตีเข้าไปโอเคหมดจดเหลืออีก3เหลืออีก4ตัวฟันอ่ะรอ skill หนึ่งเรารี cooldown แล้วกันนะครับนะ ดียังเรียบร้อยเรียงแถวหน้ากระดานอย่างนี้พี่ชอบจบเกมแบบไวจัดนะครับโอ้โหการเล่น5รอบนี้นี่คือไม่เจอคนเลยมั้งเนี่ยนะครับนะเจอคนอยู่บ้างรอบแรกรอบ2รอบแรกนะครับนะ แล้วก็เก็บแต้มแบบ50,000แบบโคตรไวนะครับนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe นะเป็นกำลังใจส่งไปกันด้วยนะครับนะแล้วก็ก่อนจะไปนะครับนะเดี๋ยวผมมีตั๋วที่เขาแจกตรงนี้นะครับกาชาตั๋วที่ระลึกฉลองครบรอบ6ปีหมุนต่อเนื่อง11ครั้งนะครับนะคือมันเอารุจิมาใส่ทำไมคือผมอยากรู้ว่าไอ้ตั๋วตรงเนี้ยใครได้รุจิบ้าง <laughs> ใครมันได้รุจิบ้างไอ้แจกตรงนี้เนี่ย มาโรบินโซโล กรอกไม้ครับข้ามข้ามครับหมดนี่ไง นี่ไงโดนไปสิ <laughs> เอามีกระชาสุ่มฟรีอีกอะสุ่มไปใครมันได้กราฟจากตรงนี้บ้าง ใครมันได้กราฟนี่ไงไม่มีหรอกครับสุ่มฟรีมันก็ได้มันก็ดวงดีเกินนะครับนะ มีรุจิมานะครับนะสำหรับใครที่อยากเล่นรุจินะครับตอนนี้ก็มีรุจิมาแล้วนะครับนะคือกลับเข้าตู้นะครับนะแต่ถ้าสำหรับผมแนะนำว่าให้สุ่มไว้ก็แนะนำว่าเก็บเพชรไว้ก่อนนะครับนะดูตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาอีก2ตัวนะครับนะก็เป็นตัวที่คือมันจะมีสายหมัดเข้ามาแล้วใช่ไหมมันก็จะมีสายวิ่งกับสายโล่เนาะสายวิ่งกับสายโล่เนี่ยเราต้องดูว่ามันจะเป็นตัวที่เก่งหรือเปล่านะครับนะตัวใหม่ที่เข้ามาก็โคบี้นะครับนะคือมันเข้ามานานแล้วนะครับนะ <laughs> แต่ผมเพิ่งจะมาดูนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูสักหน่อยว่า skill นี้เป็นไงนะสายหมัดนะครับHonesty Impact อ่านผิดยังไงขออภัยนะครับนะภาษาไทยเกียรติ4อยู่ด้วยนะครับ พวกตัวนี้ skill นี้ โอเค skill นี้น่าจะเป็น skill พุ่งละมั้งเนี่ยนะครับนะแล้วก็จะมี skill damage อยู่ skill หนึ่งนะครับไม่สนพลังป้องกันด้วยนะถ้าอ่านแค่ skill ผมถือว่ามันค่อนข้างที่จะ เป็นหมัดที่เล่นได้นะครับนะแต่ผมว่ายังไงถ้าจะเอาโคบี้ไปเอากราฟดีกว่านะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องนายเดอะเบคของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ ราคาเพียงแค่ 20 บาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ